ดีครับ วันนี้เราแค่จะมาแจก ไอ ดี นะครับ มาแจก ไอ ดี เฉยๆเข้าใจไหม เพชร เอ็งเล่นแบบอะไรอยู่น่ะ นี่คือ ไอ ดี ของเรา ไอ ดี เราที่มีเพื่อนถึงร้อยคนแล้วก็เป็นถั่วน้ำแข็งอย่างนี้ โอเค นี่ร่างกายจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ศูนย์ Robux ปี นี่ นี่ไง ไอ ไอ ดี เรามี ตัว M Y U R I อันนี้มันชื่อเล่นนะ เดี๋ยวให้ดูชื่อจริง ชื่อจริงมันจะอยู่นี่ ชื่อจริง นี่ชื่อจริง ชื่อนี้ ชื่อจริงจะเป็น อันค่ะอันตรงกลางตรงนี้ตรงนี้ S H I N B I G O เอ้ย G R O M B E เอ้ย I นะ อันนี้ตรงกลางเลย โอเค แค่นี้นะ ถ้าใครพิมพ์ ถ้าใครพิมพ์ชื่ออยากจะอย่าพิมพ์ชื่อนี้นะ มีคนใช้ชื่อนี้หลายคนมาก พิมพ์ชื่อนี้เนี่ย ชื่อจริงเนี่ย โอเค ไปดูไปลองดูพิมพ์ชื่อจริงกับชื่อเล่นกัน ดู เดี๋ยวให้ดู ดูเพชรเล่น Natural Disaster My God นี่ เดี๋ยวจะให้ดูชื่อ ให้ดูชื่อนี้ ชื่อ ชื่อเล่นนะ ชื่อเล่นดู สิบสองในหนึ่งพัน นี่ไง แล้วก็เจอ แล้วก็เจอเรา นี่เจอเรา this is you นี่ เจอเรา แต่ถ้าพิมพ์ชื่อนี้มัน จะ ชื่อนานกว่า แต่มันจะง่ายกว่า เอ้ย หาตัวง่ายกว่า แล้วก็อยู่ตรงนี้ มีแค่หนึ่งคนที่ใช้ชื่อนี้นั่นก็คือเรา โอเค แล้วก็เสร็จ เอ่อ ให้สามนาทีไปเลย ห้า แปด เก้า